The Search เทรดทองทุกท่าน ผู้เรียนรู้ทุกท่านครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ เราก็มาใช้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้ ในการที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เนื้อหาจากในนี้มีหลากหลายรูปแบบมาก เราก็มาเตรียมพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนมิถุนายน 2564 ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์ มีอะไรบ้างในวันศุกร์ เราพูดกันเสมอว่าวันศุกร์พยายามเคลียร์พอร์ตการลงทุนนะครับ แล้วก็ให้พอร์ตว่างเพื่อที่เสาร์อาทิตย์จะได้สบายสบายกันนะครับ เราก็มาอ้างอิงราคาสมาคม แล้วก็ใช้เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธไปด้วยกันนะ ไปดูตัวอย่างการเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ เมื่อวานนี้ราคาเหวี่ยงรุนแรงนะครับ เมื่อวานนี้ราคาเหวี่ยงรุนแรงเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูกันสักเล็กน้อยนะครับ จากแนวโน้มประจำสัปดาห์ครับ มันเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาขีดกันไปเลยนะครับ 2,678 เหรียญตรงนี้นะครับ เราก็ลากไปเลยครับ ลากผ่าน 1,756 เราก็จะได้แนวรับเส้นนี้ออกมานะครับ ได้แนวรับเส้นนี้ออกมาให้ไว้เป็นสีเหลืองให้เหมือนกับเมื่อวานนี้ ลากมาจากไหนน่าจะรู้แล้วนะครับ 1,678 ลากผ่าน 1,600 1,756 นะครับ แล้วเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะ เราก็มา Copy เส้นครับ Copy เส้นไปไว้ด้านบนเนาะ Copy เส้นไปไว้ด้านบนแบบนี้ครับใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจกันด้วยนะครับ นี่ก็คือเส้นเทรนของราย 4 ชั่วโมงที่เราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมครับ แนวต้านอยู่ตรงไหน แนวต้านก็อยู่ที่ 1,916 เหรียญตรงนี้นะครับ ลากไปเลยเราก็ลากไปเลยครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จะได้เหมือนของเดิมอีกแนวหนึ่งอยู่ตรงไหน อีกแนวหนึ่งอยู่ที่ 1,912 เหรียญตรงนี้นะครับ เราก็ลากไปเลย เราก็จะได้แนวต้านโซนแนวต้าน 2 แนวใช่ไหมครับ ที่เราวิเคราะห์กันไว้ตั้งแต่วันจันทร์เนาะ โซนแนวต้านนะครับ แล้วก็แนวรับเป็นอย่างนี้เลยนะ แนวรับก็คือตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ ราคาเป็นอย่างไรบ้างราคาย่อตัวลงไปแล้วทดสอบแนวรับ หลุดไม่หลุดครับ ไหนสมาชิกลองตอบกันเข้ามาครับ เมื่อวานนี้ราคาย่อตัวลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,869 เหรียญเนาะ หลุดไม่หลุดครับไหนตอบกันเข้ามาครับใครว่าหลุด ใครว่าไม่หลุด ตอบกันเข้ามาครับอันนี้ก็เป็นแนวรับนะครับจากโลเนาะที่เราขีดกันไว้นะครับแล้วก็มาจากตรงนี้ด้วย 1,845 เหรียญตรงนี้ นะครับ ฮะ ที่เรา ฝึกฝนกันไว้นะครับก็จะเป็นตามนี้ใช่ไหมครับแล้วเราสังเกตว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ราคาลงไปทดสอบ 1,869 เหรียญเป็นเทรนแนวรับลาย4ชั่วโมงสีเหลืองนะเส้นเฉียงเหลืองแล้วมันไม่หลุดครับมันก็เลยเด้งกลับขึ้นมา ตอนนี้แน่นอนครับแนวต้านเราอยู่ตรงไหนแนวต้านเราก็อยู่ที่โซนแนวต้านด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เลยโซนแนวต้านด้านบนเราตรงนี้ครับระหว่าง 1,912 เหรียญถึง 1,916 เหรียญประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโซนแนวต้าน เนาะอันนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับ ที่เราขีดกันไว้เนาะโซนแนวรับเราก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้ทดสอบเทรนสีเหลืองเฉียงแล้วยังไม่หลุดลงไปเกิดการเด้งกลับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ต้องมาดูกันครับ นะครับราคาย่อตัวลงนี่ครับอาการของราคาหลังจากที่ทำไฮไว้ที่ 1,916 เหรียญตรงนี้นะครับ พอทำไฮเสร็จมันก็ย่อตัวลงมานะครับแล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วย่อตัวลงมานะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเด้งขึ้นอยู่เนาะกำลังเด้งขึ้นอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะ นี่คืออารมณ์ของราคาทองคำในตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าอะไรครับมันยังคงอยู่ในกรณีที่1นะครับ มันยังคงเคลื่อนตัวไซด์เวย์อยู่ในกรณีที่1ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับที่เราบอกกันไว้ ถูกต้องนะอันนี้ก็คือกรณีที่1นะครับ แล้วตอนนี้หลังจากราคาขึ้นมาเด้งกลับขึ้นมาจาก 1,800 ตีซะว่า 1,870 เนาะมาแตะแนวต้าน 1,900 เหรียญตอนนี้ก็ขึ้นมาทั้งหมด30 เหรียญ ใช่ไหมครับราคาทองคำเด้งกลับขึ้นมา30 เหรียญถามว่า ทำลายเทรน ทำลายแนวโน้มของ เบอร์1หรือยังครับ ถามสมาชิกครับไหนลองตอบกันเข้ามาครับตอนนี้แนวโน้มเบอร์1ถูกทำลายหรือยัง ก็ยังไม่ถูกทำลายนะ มันก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนาะ โดยมีแนวต้านโซนสีฟ้าด้านบนซึ่งอยู่ที่ 1,916 เหรียญเนาะ 1,912 ถึง 1,916 เหรียญเป็นแนวต้านด้านบน ส่วนแนวรับก็อย่างที่รู้กันครับ แนวรับ trend line สีเหลือง ของลาย 4 ชั่วโมงเส้นนี้นะครับ เมื่อวานทดสอบแล้วไม่หลุดเด้งกลับขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมายังไม่ถึงแนวต้านเนาะเพราะฉะนั้นเทรนเบอร์ 1 ก็ยังไม่ถูกทำลาย เนาะ มันก็ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในเบอร์ 1 อยู่ใช่ไหมครับ แนวโน้มกรณีที่1เนาะ แนวโน้มกรณีที่ 1 ถ้าเกิดว่ามันทะลุแน่นอนครับถ้ามันทะลุสมมุติว่ามันทะลุ มันก็ขึ้นต่อใช่ไหมครับ มันก็ทะลุก็ขึ้นต่อ ถ้ามันไม่ทะลุ มันก็มา sideway ด้านล่างนี้ต่อนะ มันยังไม่ได้แรงไปไหนนะครับ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันไม่ทะลุมันก็จะมา sideway ต่อด้านล่างอย่างนี้ ก็จะเป็นกรณีที่2เนาะนี่กรณีที่2นะครับที่เรา เรียนรู้แนวโน้มไว้ด้วยกันนะ ส่วนกรณีที่3แน่นอนครับ ก็คือเบรก แนวรับด้านล่างก็จะลงต่อ ใช่ไหมครับ เป็นกรณี ขึ้นไปเป็นกรณีที่3อย่างนี้นะครับ3เนาะ3แบบนี้1 2 3แล้วก็ถ้าเกิดเบรกลงไปก็เป็นกรณีที่4นะครับ แล้ว ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มเดิมเป๊ะเวอร์มากครับไม่ได้ไปไหนเลย มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไหมครับสมาชิกทุกท่านณเวลานี้มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไหม แนวโน้มจากเทรนยังคงบอกว่าแนวต้านก็ยังคงกดตัวอยู่ด้านบนตราบใดที่ไม่สามารถทะลุแนวต้านด้านบนได้ซึ่งเป็นโซนแนวต้านเนาะอยู่ที่ 1,912 ถึง 1,916.6 ก็ตีซะว่า17นะ12 ถึง 17 โซนแนวต้านก็5เหรียญด้านบนนะครับ ตราบใดที่ยังไม่สามารถ breakout ไปได้ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะเป็นกรณีที่3นะไม่เบรกไม่ยืน <laughs> ถ้าเกิดเบรกแต่ไม่ยืนก็อย่าเพิ่งไปคิดนะ เราต้องเบรกแล้วยืนด้วยเข้าใจนะ เบรกแล้วยืนเมื่อไหร่นะครับ 1,917 เหรียญนะสูงสุดเราค่อยคิดว่ามันจะเป็นกรณีที่3นะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่เบรกเราก็ต้องคิดว่ามันเป็นกรณีที่เท่าไหร่อยู่ กรณีที่1อยู่ครับเพราะตอนนี้มันยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรณีที่1อยู่ นะเข้าใจจุดนี้นะครับสมาชิกทุกท่าน เราก็ต้องมาดูครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถเบรก Trend line สีเหลือง4ชั่วโมงลงมาได้มันก็จะมาเคลื่อนตัวอยู่ในกรณีที่2เนาะกรณีที่2นะครับ แล้วก็ถ้าทำลายกรณีที่2ได้มันถึงจะเกิดกรณีที่4แล้วก็ลงไปนะครับเป็นกรณีที่4ลักษณะอย่างนี้นะครับ4กรณียังคงเหมือนเดิมวันนี้วันศุกร์ เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่วันจันทร์สำหรับ4กรณีนี้ยังคงเหมือนเดิมครับวันศุกร์ก็ยังคงใช้แนวโน้มเดิมอยู่นะครับ นี่ก็คือแนวโน้ม ที่เกิดขึ้นนะ เข้าใจจุดนี้นะครับสมาชิกทุกท่าน ใครเข้าใจกด5มา5ตัวครับใครไม่เข้าใจกด0อย่าเพิ่งไปมโนอะไรนะครับตราบใดที่ยังไม่ สามารถทำลายกรณีที่1ได้มันก็ยังเป็นกรณีที่1อยู่ นะถ้าทำลายได้เบรกบนก็เป็นกรณีต่อไปถ้าเบรกล่างก็เป็นกรณีต่อไปนะครับตรงนี้เข้าใจกด5มา5ตัวครับ ต้องเข้าใจแล้วแหละเพราะเมื่อวานนี้ชนเทรนด้านล่างแล้วไม่หลุดตรงนั้นเป็นจุดให้ทำให้เปิดสถานะเลยนะที่มันไม่หลุดไอ้1,869 เหรียญตรงนั้นน่ะ ใช่ไหมครับเป็นจุดเปิดสถานะเลยนะครับแล้วราคาก็เด้งกลับขึ้นมาเนาะเพราะอะไรก็บอกให้รู้ว่ามันไม่หลุดเทรนมันก็ยังคงเป็นแนวโน้มที่1ก็คือ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม ใช่ไหมครับ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแนวต้านคือโซนสีฟ้าด้านบนแนวรับก็คือเส้นเฉียงเหลืองด้านล่าง นะครับ ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับณวันศุกร์วันนี้นะยังคงเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับเข้าใจตรงนี้ตรงกันนะเข้าใจจุดนี้ตรงกันนะโอเคนะสมาชิกทุกท่านเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังคงเป็นแนวโน้มเดิมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรต้อง พูดกันต่อแล้ว ทุกอย่างสมาชิกเข้าใจดีแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ